สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับ MooMoo Ranger นะครับ ช่วงสี่โมงเช้า Ranger ธาตุมืดก็มาตามนัดนะครับ เป็นปิกอัพเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุมืดยอดนิยม เป็นเซลลี่หม้อบินนะครับ อีกตัวเป็นมูลเม็ดบอล เป็นตัวชนครับ ตัวเซลลี่เป็นตัวบินนะครับ ตัวนี้ ก็รู้สึกผิดหวังเลยครับ ที่เจมมืดไม่มา ไม่งั้นทุกไอดีผมคงได้เปิดกาชานะครับ สำหรับใครที่ต้องการตัวบินก็เปิดได้นะครับ เหลือรูบี้ไว้บ้างเพราะว่ารอบหน้าเป็นรอบโคลาโบนะครับ หลังจากทำภารกิจรายวันเสร็จก็รับรางวัลกันนะครับ วันนี้พิเศษหน่อย ก็ถ้าเพื่อนๆทำภารกิจครบนะครับ ยี่สิบห้า ครั้ง ถ้าเก็บใบโคเบอร์ครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ก็รับกบ hyper หนึ่งตัวครับ วันที่เกมมืดรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ สำหรับร่าง hyper max เพราะว่าผมบวกไปแล้ว สิบเก้า ตัวครับกบม่วง เมื่อกี้ได้มาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะ max วันนี้แล้วครับ นะครับ ก็ขอบคุณ จี เอ็ม นะครับ ที่มีภารกิจดีๆสำหรับสายฟรีให้เก็บไอตัวกบ hyper ลีโอนาร์ดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ปั้นมีโอกาสได้ปั้น max ให้เร็วขึ้นนะครับ ไปครับสุดยอดครับ ก็ไอดีนี้ก็สร้างมาตอนโคลโบกิจบาปนะครับ น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้ว ก็ได้ไอ้ธาตุพิเศษ max หนึ่งตัวครับ สำหรับสายฟรี กบเขียวยัดเข้าไปครับสำหรับ Ranger ตัวปกตินะครับ ก็หก max ครับ สำหรับไอดีนี้ สร้างมาน่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนโคลโบกิจบาป ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับสายฟรี ก็พอเล่นได้ครับ จบลีกก็ประมาณเพชรหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว ได้รับรูบี้อาทิตย์ละร้อยหกสิบนะครับ ถือว่าพอใจและไม่ต้องดันลีกมากนะครับ สำหรับไอดีนี้มาดู status ในร่าง hyper max ของเกมเมอร์กันนะครับ พลังเวทโจมตีนะครับ ล้านสองสำหรับร่าง hyper max นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าเจมมืดเขาไม่มี skill damage นะครับ พลังชีวิต สี่ล้านเก้า ความเร็วในการโจมตีก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ ถือว่าเร็วเคลื่อนที่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ระยะยืน สามร้อยสี่สิบ ยืนไกลใช้ได้นะครับ มาดู cooldown Ranger ครับ ก็ล่าง hyper max ก็หกวิครับ ก็ถ้าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบก็สิบสองวินะครับ ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งสำหรับ hyper max ค่าแร่ธาตุในการปล่อย Ranger นะครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าไม่เยอะมากครับ มาดู skill ที่หนึ่งครับ เป็น skill buff ให้เพื่อน เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มอัตราความแม่นยำ skill นะครับ และเพิ่มอัตราการใช้ skill ตัวนี้ถือว่ายิงแม่นนะครับ น่าจะมีค่าแฝง แล้วก็มี buff แม่นยำเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะครับ ก็ทำให้ตัวของเจมมืดก็ยิงแม่นขึ้นครับ มาดู skill ที่สองครับ เป็นยกเลิกอมตะของศัตรูและเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเป็นรูปปั้นหินทะลุอมตะด้วยนะครับ skill นี้เรานำไปใช้ใน stage หลักด่านยากและเล่น พี วี พี ถือว่าดีมาก ความสามารถที่หนึ่งนะครับ ถ้า Ranger นี้ตายก็ได้แร่ธาตุคืนส่วนหนึ่งครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับความสามารถนี้ มาดูความสามารถที่สองครับเนี่ยครับ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุ ก็คือถ้า Ranger ของเรายืนได้นาน แร่ฝ่ายศัตรูก็จะผลิตช้าลงนะครับ ถ้าได้ combo กับ Ranger ประเภทตัดแร่เพิ่มแร่ นี่คือใช้ดีมากๆเลยนะครับ อีกฝ่ายปล่อยตัวแทบไม่ได้เลยนะครับ เจมมืดไม่มี damage skill นะครับ ถือว่าเป็น Ranger ทางป่วน เกียร์ฟรีที่ผมแนะนำนะครับ ก็มีสองชิ้นนะครับ นี่ครับ ชิ้นนี้ก็เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับ ก็สำหรับร่างเวลหนึ่งร้อยสี่สิบก็เราใช้ชิ้นนี้ได้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการสร้าง Ranger ใหม่นะครับ ลด cooldown ให้เขาเพราะว่า cooldown สิบสองวิก็ถ้าเราใส่เกียร์ชิ้นนี้เข้าไปก็ช่วยได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ชิ้นนี้ช่องกลางเน้นให้ใส่เป็นโล่แห่งการปกป้องนะครับ นะครับ ก็เขาจะมีต้าน skill แล้วก็มีพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราไปใส่เกียร์ที่เป็นรองเท้าลดแร่ ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ตัว Ranger เขามันจะตายง่าย เพราะว่ามันไม่มีพลังชีวิตนะครับ ส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายก็แนะนำให้เป็นกระเป๋าเลยนะครับ นะครับ เน้นให้ใช้ skill แล้วก็หลบ skill เลย หรือว่าเราจะใส่ให้เป็นสาย buff ไปเลยก็ได้นะครับ ช่องแรกที่แนะนำก็เป็นค้อนแห่งความมืดนะครับ นะครับ ก็จะมีพลังป้องกันกายแล้วก็พลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับกินเนี้ย ก็เลือกหาค่าที่สูงๆหน่อยนะครับ สักสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่องกลางก็เป็นรองเท้าก็ได้นะครับ ถ้าช่องแรกเราใส่เป็นค้อนไปแล้วช่องกลางแล้วก็ใส่ให้เป็นรองเท้าไปเลย ช่องสุดท้ายก็กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองนำไปเล่น stage หลักดูครับ ไปที่ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็ stage นี้ก็เป็น stage ที่คุณ ที เค รีวิวบ่อยๆนะครับสำหรับ stage นี้ บอสถือว่าตีหนักมากครับ ไปครับ monster ออกมาแล้วครับแล้วก็ตัวบอสนะครับ ปล่อยเจมมืดออกไปครับ เนี่ยเจมมืดเป็น ranger ประเภท buff หน้าป้อมนะครับ ยิงเนี่ยครับ โดนโดน skill ของเกมเมอร์นี่เป็นรูปปั้นหินหมดเลยนะครับ ยิงลึกมาก ปล่อยไปอีกตัวครับ ยิงแม่นนะครับถือว่าแล้วก็ยิงลึกมาก เพียงแต่ damage skill เขาไม่มีนะครับก็เป็น damage ที่ต่อต่อเอาครับ ก็เน้นอาศัยที่ว่าตีบ่อยๆแล้วก็เลือดเลือดก็จะลดเองนะครับฝ่ายตรงข้าม เนี่ยครับเนี่ยครับลึกมากเลยนะครับ skill เขา ถือว่าใช้ดีมากนะครับเดี๋ยวขอพัดบอสก่อนนะครับ บอสโหดมาก บอสเดินมาครับ ยิง เนี่ยครับ ทั้ง map เลยครับดอกเนี้ย ก็ถ้าอยู่ในระยะของเขานี่ก็คือเจมเมอร์เสกหมดเลยนะครับ เลือดบอสก็ลดอยู่ครับแต่ลดไม่มากเพราะว่าบอสเลือดเยอะนะครับด่านนี้แล้วก็ตีหนักมาก เดี๋ยวขอปล่อยตัวให้จบเกมไปเลยนะครับเดี๋ยวลองนำไปเล่นไอ้ด่านด่านยากดูครับ ก็ถ้าเพื่อนๆขยันก็มาเล่นเก็บลูกแก้วได้นะครับ ก็จะได้ตัว ranger แล้วก็ ถ้าดวงดีหน่อยก็ได้ลูกแก้วนะครับเพื่อเอาไปเพิ่มศักยภาพตัว ranger ของเรานะครับ ไอดีนี้ผมก็มาค้างอยู่ด่านนี้แหละครับ ตัว ranger ยังไม่ไหวนะครับ วันๆทุกวันผมก็มาเล่นเก็บลูกแก้วก็ หนึ่งถึงหกนะครับทีมที่ผมใช้นะครับก็มีเมลิโอดัสนะครับเป็นตัวชนท่านไม้ แล้วก็ชิงครับ ผมต้องการ skill นี้นะครับอัญเชิญดอกไม้ยักษ์ ก็ให้เขามาเสกดอกไม้กันพวกตัว monster แล้วก็ตัวบอสนะครับ ชินจังครับ มาตัวทำ damage แล้วก็เซลลี่หน้าไม้ครับทำ damage ท่านไม้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ครับตัวที่เราจะมารีวิวกันก็เกมมืดนะครับ ไปครับลองดูครับ เดี๋ยวลองเล่นยื้อดูก่อนนะครับจะไหวไหม ปล่อยตัวไปครับตัวชนก่อน ถ้าไม่ไหวผมจะพัดแช่นะครับ เนี่ยครับติดอยู่ครับแต่ติดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าพวกตัว monster นี้วิ่งเร็วมาก นะครับ ก็หลักๆก็ชิงนะครับเสกดอกไม้ออกมากันพวกตัว monster นะครับแล้วก็ เจมมืดผมก็เสกเป็นรูปปั้นหินนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวขอ ไอ้เล่นแบบไอ้นี่นะครับไม่ auto นะครับเล่นแบบปล่อยตัวปกติดูอีกสักตา ไปครับ ปล่อยตัวชนครับแล้วก็ ชิงนะครับเจมมืดครับ เนี่ยครับ เจมเสกติดอยู่นะครับ ตัว monster ดัดก็ stun นะครับ ชิงก็มีดอกไม้ที่กันไม่ให้พวกลูกออสแล้วก็พวกบอสเดินเข้ามาหา ทีมเรานะครับ เกมมืดก็เสกรัวๆเลย เนี่ยครับ ก็ถือว่าติดดีอยู่นะครับสำหรับเกมมืด ถ้าเกมมืดเสกแล้วก็มีตัวที่ damage หนักๆก็แตกเลยนะครับ รูปปั้นหิน โอเคครับ เดี๋ยวนำไปเล่น พี พี นะครับขออนุญาตปล่อยตัวให้มันจบไปเลย มาเล่นด่านยากก็ดีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะ drop ลูกแก้วนะครับ นะครับ ก็มีลูกแก้วกับเหรียญนะครับที่จะ drop ด่านนี้ ไปลองโหมด พี พี ดูครับ หล่นแล้วนะครับเดี๋ยวโอ้โหโดนตียับเลยครับ ก็เลเวลเขาก็สูงอยู่นะครับ มีแต่ระดับตำนานส่วนเยอะ ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่คนไทยก็คน ลาวนะครับเพราะว่าเป็นภาษาเหมือนภาษาลาว ก็ขออนุญาตรีผ่านครับ เอาครับ เจอทีมนี้นะครับ เขามีตัวบิน จะไหวไหม ปล่อยตัวครับตาม step ตัวชนออกไปเลยครับ เสกได้อยู่นะครับเนี่ยครับเจมมืด ติดอยู่ครับ ถือว่าใช้งานดีนะครับในโหมด พี พี แล้วก็โหมด stage ไอ้นี่ครับด่านหลักอะ stage หลักด่านยากนะครับ เนี่ยครับ ก็เสกเขาติดอยู่ครับ อมตะนะครับเพราะว่าเขาแช่เราแล้ว เสียดายครับที่ไอตัวติกิไม่มา ถ้าตัวติกิมา ไอ ดี นี้ผมจะสุ่มนะครับ ต้องการตัว reset skill ไม่งั้นผมคงไอสุ่ม ล่าไอเกตแสงเกตแสงแล้วนะครับ ถ้ารู้ว่าไอติกิไม่มาไอดีนี้ เสียดายเลยครับ เกตแสงก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ใครมีก็ผมคิดว่าน่าจะปั้นแม็กได้เลย นะครับ ทีมเราก็ยื้อได้นะครับ หลักๆก็ เมลิโอดัสนะครับ สตันแล้วก็ คิงครับ ไอเนี่ยเสกดอกไม้ยักษ์นะครับ แล้วก็เจมเจมนะครับ เสกเป็นรูปปั้น ก็ถือว่าโอเคนะครับ เลเวลเขาก็ แอล ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ถ้า ไอ ดี นี้ได้เกียร์โหดๆมาน่าจะเล่นสนุกมากนะครับอย่างเกียร์เกียร์ดาวเนี่ย ถ้าได้เพิ่มก็มาอีกสัก สองสาม ชิ้นนะครับ ก็รอดอง ruby ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ ruby เยอะๆค่อย นำไปสุ่มกาชาเกียร์กันนะครับ อืม ทีมนี้นะ ไม่น่าไหวครับ แอล หกสิบ แอล ห้าสิบ ครับ เดี๋ยวขอรีหาทีมดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองนำไปเจอกับทีมนี้ดูนะครับ ก็มีไทกะนะครับ ตัวบิน เอ็ดเบิร์ดบินนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่โหดอยู่นะครับ ไทกะ ปล่อยตัวไปเลยครับ ตัวบินมาแล้วครับ ไปเซลลี่กันบินออกไป จะไหวไหม เจมมืดเราเป็นไงครับ ไหวไหม เสกได้อยู่นะครับ เพื่อนๆก็ออกมาช่วยก็มีครับโอ้แต่ตัวบินเขาออกมาเยอะมากครับ เซลลี่ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับเนี่ย ไหวไหม ถ้าไม่ไหวผมคงต้องพัดนะครับ ไม่งั้นป้อมแตกเนี่ย นี่ ได้อยู่ครับ เอ็ดเบิร์ดเขาแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวพัดกลับเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวคิงของเขาจะ เสกเสกดอกไม้มากันนะครับ นี่ครับ มีอมตะมาอีกครับ เดี๋ยวบอกว่าเกมพลิกนะครับ รอบนี้ ออโต้เลยครับ เมื่อกี้เราติดประมาทนะครับ ปล่อยเขาไว้นานเกิน ไปครับ อมตะนะครับ เขาแชร์แล้ว ก็เสกได้อยู่นะครับเนี่ยครับ แนวหลังนี่เขาหายเกลี้ยงเลยครับพอเสกแล้วก็โดน damage ของทีมเรานะครับ ใช้งานดีมากครับ ไฮเปอร์ max เดี๋ยวผมอาจจะลองเปลี่ยนเกียร์ให้ เขาใช้ไม้กระทางเกียรติยศดูนะครับ เพิ่มเพื่อลด cooldown Ranger ดูอีก ขึ้นมาลีกเพชรครับ ไอดีนี้ก็จบเพชรหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับอาทิตย์ละร้อยหกสิบ ruby สายฟรีก็ เก็บ ruby ยาวๆครับ อืมไอดีนี้ คาม่าแม็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถึกถึกมากครับ บาวนักมายากลนะครับ เดี๋ยวขอรีผ่านด้วยครับ เชียครับมาเจอกับทีมนี้นะครับ เขามีอลิติกินะครับแล้วก็ นะครับเป็นโคนี่นักพนันชิปนะครับ ตัวชิงแร่นะครับ ก็เสียดายมากครับที่ติกิไม่มา ไม่งั้นไอดีนี้ก็คงได้เปิด สุ่มหานะครับ ส่วนเจมเมอร์เนี่ย ถ้ามานี่ทุกไอดีผมผมต้องสุ่มหาเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจมเมอร์เขาใช้ดีมากเลย โดน stun ครับ stun จากน่าจะโคนี่นักพนันชิปนะครับ โอ้เหนื่อยมากครับ ทีมเขาน่าจะดีมากเลย แอล สี่สิบห้า นะครับ โดนโดนน่าจะ นาเดโกะนะครับ ติด เพิ่มแร่เรา นะครับไอ้แดงๆเนี่ย ผมไม่ไหวครับพัดเลยครับ แหลกมาก แช่เลยครับ ลงลูกไฟรถขีปนาวุธนะครับมีอะไรก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ ออโต้เลยครับจังหวะนี้ จะไหวไหม จะไหวไหมครับ โอ้แดงแดงเถือกเลยครับ คอมบูแร่อย่างหนักเลยนะครับทีมเขา ทีมเราไม่น่าไหวครับเกมนี้ โหดนะครับหลีกเพชรทุกวันนี้ ติดเยอะอยู่ครับแต่ว่าเกมนี้สู้ไม่ได้ครับ เลเวลก็สูงด้วยแล้วก็ตัวไอ้นี่ครับ ตัวเพิ่มแร่เขานะครับชิโนบุแล้วก็น่าจะชิโนบุแล้วก็นาดิโกะนะครับเป็น combo เพิ่มแร่ ไปดูตัวดูเกียร์เขาครับ เนี่ยครับโอ้เกียร์ สุดอยู่ครับสำหรับหลีกเพชร เนี่ยครับ ก็ติกิกับมูลหมอดูก็เกือบ max แล้วนะครับแล้วก็นี่ครับ เป็นบาวไฟนะครับ max จระเข้ครับ เนี่ยครับ ทีม ตัดแร่เพิ่มแร่แทบจะทั้งทีมเลยนะครับก็มีแค่สองตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว อันนี้ก็เป็นตัว เพิ่ม cooldown Ranger นะครับอันนี้กันบิน โอเคครับทีมนี้ถือว่าโหดอยู่ แพ้ไปครับ ก็ตีไปสามรอบนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวเกินไป ในส่วนของเกมมืดนะครับ ถ้าเราเพิ่มศักยภาพนะครับเอาลูกแก้วอัพเข้าไปเขาก็ เนี่ยครับ อัตราความแม่นยำนะครับผมมาใส่ไอ้ช่องนี้ครับ ก็จะทำให้เรายิงแม่นขึ้น ถ้าเพื่อนๆว่างๆก็ไปเก็บลูกแก้วได้นะครับตาม stage หลักของเรา นะครับ วิธีบวกก็กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายบวกกดแช่เลยนะครับ เราต้องการบวกไปเท่าไหร่แล้วก็ ผมบวกไปหมดเลยนะครับเก็บมาได้สี่สิบแปดลูก ในเกียร์มืดเราจะได้ยิงแม่นขึ้นครับ นะครับ สรุปใครได้มาก็รีบหาไอ้ตัวจุติมาปั้นเป็น hyper เลยนะครับ เพราะว่าความสามารถของเขาอยู่ใน ไอ้ร่าง hyper นะครับ นะครับ เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็นะครับชิงแร่ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับก็อยู่ในร่างของ hyper ถ้ามีกบม่วงเยอะๆผมว่าปั้น max ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าเจมเขาเป็น ranger อันดับต้นๆของธาตุพิเศษเลยนะครับ ตัวที่แนะนำก็มีโคนี่นักพนันชิปนะครับแล้วก็เจสสิก้าแสง ปั้นได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนตัวของบาวแสง ไอ ดี หลักผมเปิดได้ก็ใช้อยู่นะครับเวลร้อยสี่สิบ ถึกมากนะครับ แต่ข้อเสียของเขาคือใช้แร่เยอะ เกียร์ต้องมีรถแร่เยอะๆนะครับเพื่อช่วยเขาในการปล่อยตัว ส่วนกาชารอบนี้ใครต้องการตัวบินก็ สามารถเปิดหาได้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าช่วยทีมได้นะครับสำหรับ ตัวบิน เล่นในกีวอก็ได้ครับ เพราะว่าในกีวอนี้เขาจะนับเวลาที่เราไปตีป้อมนะครับ ตี ถ้าตัว ranger เราเท่ากันแต่ว่าทีมเราบินไปตีป้อมเขาได้หนึ่งครั้งนี่ทีมเราจะชนะนะครับ แต่ ไอ ดี นี้ผมคงไม่เปิดนะครับเพราะว่า ผมต้องการในตัวติกิมากกว่า ตัวติกิไม่มาก็เก็บตั๋วเก็บบี้ไว้รอโคโลโบเดือนหน้าเลยนะครับสำหรับผม สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทีมผมไปช่วยนะครับใน stage หลักหรือว่า stage ไอพิเศษนะครับก็สามารถ add เข้ามาเป็นเพื่อนได้นะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างแปด ไอ ดี นะครับจัดทีมสามตัวไปช่วยเพื่อนๆ แล้วก็มีเพจที่เป็นทางการนะครับ ผมเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปติดตามแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้โควิด สองพันสิบเก้า ในบ้านเราก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องน้องใหม่ MOOMOO Rangers ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ อาจจะพูดไม่เก่งเล่นไม่เก่ง แต่ก็ตั้งใจทำนะครับ สวัสดีครับ